มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิเว้าเรื่องราวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง จะเดินทางบินลัดฟ้า ไป เมืองป่าดิบพี่น้องสวัสดีเด้อจ้าเด้อสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง เป็นเรื่องเล่าของ ข่าวสารบอกเลยว่า สุดๆไปเลยนะคะพี่น้องถือว่าเป็นโอกาสดีและเป็นข่าวดี เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นครั้งแรกซึ่งก่อนหน้านี้บอสโจเพิ่นได้เปิดตัวไปแล้ว ว่าเพิ่นจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะคะพี่น้อง วันที่สี่ฮอดวันที่สิบเอ็ดนะคะพี่น้อง กะตอนแรกก็ว่าไปตั้งแต่พ่อโจนะคะพี่น้อง บาดนี้บอกเลยว่าเพิ่นสรุปแล้วพี่น้อง อีหลาน้อยกะจะไปนำพี่น้องเออเอาถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความน่าตื่นเต้นนะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าลองเป็นอีหลาน้อยเบิ่งมาอีหลาน้อยสิตื่นเต้นขนาดไหน มันเป็นครั้งแรกในชีวิตแม่นบ่พี่น้อง ที่สิได้ออกเดินทางไปต่างประเทศ วางก่อนหน้านั้นนะคะพี่น้องเพิ่นก็ได้ไปคือกัน แต่อีหลาน้อยบ่ได้ไปนำนั่นก็คือประเทศฮ่องกงนะคะพี่น้อง ฮ่องกงที่ผ่านมาอีหลาน้อยบ่ได้ไปนำ ก็ด้วยว่าจะได้เตรียมการเตรียมงานใส่วันเกิดเจ้าของ แต่ว่ามารอบนี้นะคะพี่น้อง รอบที่สิไปประเทศญี่ปุ่นนะคะพี่น้อง อีหลาน้อยกะคงจะเคลียร์หลายๆเรื่องนะคะหลังจากที่พอประกาศไปแล้วว่าอีหลาน้อยบ่ได้ไปนะคะ บัดนี้ก็เคลียร์เสร็จสมบูรณ์อีหลาน้อยรับปากรับคำเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่น้อง อีหลาน้อยเฮาได้ไปนะคะพี่น้องไปอยู่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทางญี่ปุ่นนะคะพี่น้อง หากว่าท่านใดที่เอ่อเป็น เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ทางญี่ปุ่นนะคะพี่น้องเออถ้าบอกว่าอยู่ทางญี่ปุ่นต้องคิดพ้อ ยูทูบเบอร์อีกผู้หนึ่งนะคะพี่น้องเออเอาผู้ใดเป็นยูทูบเบอร์อยู่ทางพุ่นนะคะหรือแม้แต่ยูทูบเบอร์ที่เป็นสองสาวมาจากญี่ปุ่นก็คงจะดีใจกันอย่างที่สุดเลยล่ะนะคะพี่น้อง บอสโจเพิ่นได้แพลนไว้ประมาณนี้พี่น้องผู้ใดอยู่ทางพุ่นก็รอต้อนรับกันแล้วกันนะคะถือว่าค่อยมาให้กำลังใจอีหลาน้อยนะคะกับพ่อโจนะคะ ประมาณว่าพ่อโจเพิ่นสินำทัพนำทีมไปบ่ได้หน่อยผู้หน่อยคนเด้พี่น้อง อ่ายกตัวอย่างเช่นหนุ่มโจนะคะพี่น้องพ่อโจไป อ่าซ้อนุชไปโอ้บอกเลยว่าข้างหลังบอสโจนี่ก็บ่น้อยคนนะคะพี่น้องถือว่าเป็น หนึ่งกลุ่มหนึ่ง อ่าบอกเลยว่าบ่ได้น้อยอ่ะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีอีหลาน้อยอีหลาน้อยก็สิบอกว่าผู้ติดตามอีกก็บ่น้อยนะคะพี่น้อง ก็สิมีพ่อโจอีหลาน้อยแล้วก็ยายแหลมนะคะพี่น้อง พ่อแหลมพี่น้องพ่อแหลมเพิ่นอยากไปนำว่าซั่นว่า เออเอาให้เราได้ไปมีโอกาสได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ โอกาสของพ่อแหลมก็มาถึงแล้วคือกันนะคะพี่น้องอายุเจ็ดสิบห้าปี สิได้ขึ้นเครื่องนั่งเครื่องไปลงพุ่นแล้ว สนามบินนาริตะประมาณนั้นนะคะพี่น้องบอกเลยว่าสุดๆสำหรับเมืองญี่ปุ่นนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดสะอาดนะคะบอกเลยว่าเฮาก็หลายๆผู้หลายๆคนก็อยากไปเด้โดยเฉพาะแอดเพชรนี่ก็บอกเลยว่าอยากไปอยู่นะคะพี่น้อง พร้อมกันนี่ก็สิมีพระเอกเข็มกับมนชัยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็นางเอกอ๋อมแอมนะคะพี่น้องบอกเลยว่าสำหรับศิลปินไปทั้งหมดห้าคนห้าท่านนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นหนุ่มโจอีหลาน้อยพ่อลูกคู่บุญนั่นเองนะคะแล้วก็สิมีพ่อแหลมนะคะแล้วก็สิมีเข็มกับมนชัยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับถ้าอยู่ทางพุ่นก็ค่อยติดตาม รับชมต้อนรับนะคะพี่น้องก็คงจะไปเยี่ยมเยือนประมาณร้านอาหารไทยนะคะพี่น้องอยู่ทางพุ่นเพิ่นกะลีดมาให้ฟังว่าจังสี่นะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นวันที่ห้านะคะพี่น้องเริ่มต้นเดินทางวันที่สี่ก็คงไปถึงวันที่ห้าในเวลาก็คงจะเป็นกลางคืนนะคะพี่น้องของงานงานแรกนะคะพี่น้องก็คืออยู่ที่ร้านบิวบัว อ่าอาซาฮิสันว่าพี่น้องอ่านถือบ่พี่น้องนะคะส่วนวันที่หกก็คืออยู่ในแถวแถวอ่าเขตของโยโกฮาม่าว่าซั่นพี่น้องส่วนวันที่เจ็ดนะคะพี่น้องวันที่เจ็ดนี่จะอยู่ที่มุม ร้านอาหารมุมปากโตเกียวว่าซั่นว่าหกทุ่มฮอดตีสอง หกทุ่มฮอดตีสองเด้อพี่น้องเด้อ ให้บอกว่าสุดๆไปเลยนะคะพี่น้อง เห็นเพิ่นบอกว่าจะอยู่ วันที่แปดเด้อพี่น้องเด้อจะอยู่แถวแถวเวลาประมาณบ่ายสองถึงหนึ่งทุ่ม บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ห้า หกหนึ่งอู้หกชั่วโมงเลยพี่น้อง บ่ายสองถึงหนึ่งทุ่มนะคะก็สิอยู่ที่ตลาดนัดไทยญี่ปุ่น นาตาลิว่าซั่นว่านะคะพี่น้อง ส่วนตกแลงมานะคะพี่น้องเวลาประมาณห้าทุ่ม นะคะจะอยู่ที่ร้านยิ่งลักษณ์นะคะ อะไรเนี่ยสุ ซุนจุกุนะคะพี่น้องเอออะไรมันถือนะคะพี่น้องเมียพญาสายห้านะคะพี่น้อง บอกว่ามันเป็นซื่อที่บ่คุ้นหูคุ้นปากนะคะพี่น้องเอาจัดไปพี่น้องวันที่ห้า จนถึงวันที่แปดนะคะพี่น้องเก้าสิบสิบเอ็ดก็คงจะเป็นการท่องเที่ยวหรือจังใดยังมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่นจะแจ้งอีกเทื่อนึงนะคะโอ้ยยินดีกับอีหลาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าโอกาส จ้าว่าอีหลาน้อยบ่ได้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าอีหลาน้อยบ่มีชื่อมีเสียงขึ้นมาสิได้ไปบ่พี่น้องประเทศญี่ปุ่น คือแม่นบ่พี่น้องใช่ว่าจะได้ไปกันมักง่ายค่าใช้จ่ายมันสิน้อยติแม่นบ่คะแต่ว่าถ้าอีหลาน้อยได้เดินทางไปแบบนี้หลังจากมีเอ่อบอกเลยว่ามีชื่อมีเสียงโด่งดังขึ้นมานะคะพี่น้องหลายผู้หลายคนเพิ่นก็อยากต้อนรับขับสู่เนาะพี่น้องเนาะเอาให้บอกว่าฝากไปถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอ่อที่อยู่ทางญี่ปุ่นก็แล้วกันนะคะพี่น้องร่วมแสดงความยินดีกับเพิ่นเลยนะคะเพิ่นสิได้มีโอกาสได้เจอโตเป็นๆของอีหลาน้อยนะคะพี่น้องกับพ่อโจพ่อแหลมเข็มกมลชัยพร้อมทั้งออมแอมพร้อมนะคะพี่น้องอ่ะท่านใดที่เขามารับชมสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องจะให้กำลังใจกับทางศิลปินหรือจะให้กำลังใจกับทางช่องนะคะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะคะพี่น้องรัวๆนะคะพี่น้อง หากท่านใดเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องนำเด้อพี่น้องเด้อส่วนท้ายคลิปอีหลาน้อยกับพ่อโจก็ได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะพี่น้องขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะพี่น้องยิ่งๆปังๆสุปูสุคนเชิญติดตามรับชมนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ